ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น นายทุนม้ามืดแจงยังเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงเจ้าของทีมแมนยูรายใหม่ โทมัสซิเลียคุดมหาเศรษฐีชาวฟินแลนด์ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับ BBC Sport สื่อกีฬาชั้นนำว่า เขายังเป็นหนึ่งใน 3 ผู้ท้าชิงสำหรับการลุ้นเป็นเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายใหม่ แม้ว่าเพิ่งจะถอนตัวจากการยื่นข้อเสนอรอบ 3 กับตระกูลเกนเซอร์เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตาม โทมัสซิเลียคุดออกมาประกาศตัวเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาว่าสนใจเข้ามาบริหารสโมสรแมนยูโดยวางแผนว่าจะเป็นเจ้าของทีมเพียง 50% และแบ่งให้แฟนบอลปีศาจแดงร่วมกันเป็นผู้ถือหุ้นอีกครึ่งหนึ่งเพื่อให้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายต่างๆ ทั้งนี้โทมัสซิเลียคุดถือเป็นหนึ่งใน 3 รายที่ยื่นข้อเสนอซื้อทีมแมนยูอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกับชีคยาซิมบินฮามัดอันธานีจากกาตาร์และเซอร์จิมแรคลิฟเศรษฐีอันดับหนึ่งของอังกฤษประธานอิเนออสบริษัทเคมีภัณฑ์ข้ามชาติยักษ์ใหญ่ แต่หลังจากที่ตระกูลเกนเซอร์ได้เปิดให้ผู้ท้าชิงทั้ง 3 รายยื่นข้อเสนอเข้ามาใหม่เป็นรอบที่ 3 เพื่อให้ได้ราคาที่ต้องการในระดับ 5,000 ถึง 6,000 ล้านปอนด์ ทำให้โทมัสซิเลียคุดประกาศผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าเขาจะไม่เข้าร่วมการยื่นข้อเสนออีกต่อไปเพราะมองว่าเจ้าของทีมแมนยูไม่เคารพสโมสรโดยใช้ชื่อปีศาจแดงเป็นเครื่องมือหากินในการปั่นราคาทำกำไรเข้ากระเป๋า อย่างไรก็ตามโทมัสซิเลียคุดได้ออกมาชี้แจงล่าสุดว่าเขายังมีลุ้นซื้อทีมแมนยูโดยบอกกับ BBC Sport ว่า ข้อเสนอก่อนหน้านี้ของผมในการยื่นรอบ 2 ยังคงอยู่และผมยินดีจ่ายแพงกว่าที่ผมเสนอผมแค่จะไม่เข้าร่วมในรอบที่ 3 เพราะผมคิดว่ามันไม่เป็นมืออาชีพเอามากผมไม่เห็นเหตุผลใดๆเลยว่าทำไมรอบที่ 3 จึงเป็นการเริ่มต้นทุกอย่างจากศูนย์มันดูแปลก สำหรับผมเพราะหากมีความตั้งใจจริงที่จะขายและคุณมีผู้ประมูลที่จริงจังถึง 3 รายทำไมคุณถึงไม่มานั่งคุยกับผู้ประมูลเพื่อหารือและเจรจาและหวังว่าจะได้จำนวนที่ทุกคนเห็นด้วย